ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับผมได้เรียนเชิญพระคุณเจ้า อันตนวีระเดชใจเสรีนะครับซึ่งเป็นประธานสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งพระคุณเจ้าก็ได้อยู่ร่วมในการประชุม สัมมนาในครั้งนี้มาโดยตลอดนะครับอยากจะให้พระคุณเจ้าได้แบ่งปันประเด็นสำคัญนะครับสำหรับการจัดการศึกษาในสถานการณ์ปัจจุบันให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่แปรเปลี่ยนไปครับขอเรียนเชิญครับพระคุณเจ้าครับ
พ่อขอสวัสดี ทุกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชม การ ออนไลน์ ของพ่อนุพันธ์ พ่อมา ร่วมการสัมมนาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะ ที่จัดขึ้นที่โรงแรมเอเชียพัทยาชลบุรี เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม หัวข้อของปีนี้ก็คือ เรื่องการก้าวเดินไปด้วยกัน เพื่ออนาคตการศึกษาคาทอลิกที่ดีกว่า เรา สองสาม ปีแล้วช่วงโควิดไม่มีการจัดสัมมนาอย่างนี้เราใช้ทางซูม งั้นปีนี้ก็เรามาจัดสัมมนาด้วยกัน มีผู้เข้าร่วมประมาณ สี่ร้อยหกสิบ คนถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ มีทั้งพระสังฆราชพระสงฆ์ นักบวชและก็ฆราวาส รวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ โรงเรียนนะ ก็เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจคือเป็นบรรยากาศของความเป็นพี่เป็นน้องและก็ทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจที่ได้มาพบปะกัน มาร่วมสัมมนาด้วยกัน การสัมมนาครั้งนี้สำหรับพ่อเป็นครั้งแรกและพ่อก็รู้สึกว่าเนื้อหาสาระแต่ละวันจากวิทยากรนั้น รู้สึกว่าน่าสนใจมาก และ เป็นการกระตุ้นพวกเราทุกๆคนที่ทำงานด้านโรงเรียนด้านการศึกษา ให้หันกลับ มามองตนเอง โดยเฉพาะเราพูดเน้นนักเน้นหนาเรื่องอัตลักษณ์โรงเรียนคาทอลิกนะครับซึ่ง เป็นสิ่งที่ เราจะต้องไม่ลืมและไม่หลงทางแม้ว่าสถานการณ์ของโลกจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนก็ตาม โดยเฉพาะเราพูดถึงให้พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางและเราพูดถึงคุณค่าพระวรสารที่เราจะต้อง ประกาศที่เราจะต้องปลูกฝังในโรงเรียนนะ ก็แน่นอน ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปเยอะเพราะฉะนั้นการศึกษาในโรงเรียนก็ต้องปรับตัวโดยเฉพาะวิธีการนะให้เข้ากับยุคสมัยนะครับ สำหรับพ่อแล้ว เรา หันกลับมา พูดถึงเรื่องการก้าวเดินไปด้วยกันนะตามที่พระสันตะปาปา ได้ให้แนวทางแก่เรา ว่าเราจะ นำมาประยุกต์ใช้อย่างไงในโรงเรียนคาทอลิกของเรานะ พ่อเห็นว่า โรงเรียนคาทอลิกของเราณเวลานี้ จะต้อง ร่วมมือกันนะเป็นหนึ่งเดียวกัน ในการที่จะ พัฒนาโรงเรียนคาทอลิกของเราไปด้วยกันนะ ซึ่งการจัดสัมมนานี้มีประโยชน์เยอะ ถ้าหากว่าไม่มีการจัดสัมมนาแบบนี้ เราก็จะต่างคนต่างเดินนะแต่ถ้าว่าการจัดสัมมนาอย่างนี้ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นและก้าวเดินไปด้วยกันและมีอะไรดีๆเราก็ช่วยเหลือกันเราแบ่งปันกันนะ นี่แหละคือสิ่งที่พ่อประทับใจและก็พ่อก็มีความปรารถนาที่จะให้โรงเรียนคาทอลิกของเรานี้ ก้าว ก้าวเดินไปด้วยกันให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนทุกคน